ครับก็ตรงนี้จะเป็นไม้ที่ปลูกกี่ปีครับตรงนี้ที่ตัวตัวต้นประดู่ สองปี โอ้แสดงว่าแสดงว่าแถวนี้ประดู่จะโตเร็วนะ
จะรักสักกี่รัก
ครับ เอามาปลูกเสริมตรงนี้เนาะเพราะว่าดูดูบางทีต้นยางนาต้นอะไร
เก็บในใจ ใครจะรู
บางที่ไม่เกิดเออเกิดแต่ว่าไม่โต
้ ไม่ทำให้เขาดู เขาจะเห็นรักนั้นหรือเปล่า ต้องฝันสักกี่ฝัน ก็เป็นเพียงแค่ภาพเงา หากหัวใจเรา ไม่ลงมือทำให้เป็นจริงได้ ถ้าก่อความกลัวปั้นเป็นความกล้า ถึงไกลสุดตา ไม่เกินใจมา
อ้าวครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมคุณพี่ชื่ออะไรเนาะครับ
ลงมือทำคือคำตอบที่ใช
วนิดาคำพานาง หนึ่งสี่เก้า หมู่เจ็ด
่
บ้านบ่อทอง ตำบลปราสาท ขุขันธ์ศรีสะเกษค่ะ
รักก็ยื่นดอกไม้ส่งให้
ครับผม เอ่อเป็นตรงนี้เป็นที่เป็นปลูกต้นไม้นะครับ
ให้รัก
เป็นปลูกต้น
ปลูกต้นไม้เป็นไม้ป่า
ค่ะ
ส่วนมาก
ค่ะ
วันนี้ทีมงานวสันต์ดาวเทียมได้มาเยี่ยมชมสวนเป็นสวนป่า
ค่ะ
ก็ถือว่าได้เนาะเพราะ
ค่ะ
ต้นไม้เยอะ
ต้นไม้เยอะอยู่ค่ะ
ครับ กับรายการคนกับป่านะครับมาเยี่ยมสวนมิตรสหายสายเขียวของเรานะครับ
ค่ะ
จากแต่ก่อนนี่เคยทำอะไรมาก่อนในสวนนี้
ที่ตรงนี้ปลูก ปลูกหม่อนมัลเบอร์รี่ค่ะ
ครับ
ที่ตรงนี้ ทีนี้หม่อน ไปสานต่อไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนจากหม่อนมาเป็นต้นไม้ป่า
ครับคือต่อยอดไม่ได้
ค่ะ ต่อยอดไม่ได้
หมายถึงว่าเรา เราขุดคลองอะไรตรงนี้นี่ขึ้นมาเพื่อจะปลูกมอนเมอรี่
ใช่ค่ะ ใช่ ขุด ขุดแล้วก็ขุดเป็นคลอง แล้วก็เอาตรงนี้มา มา มาปลูกหม่อน
ครับ
ตรงที่คลองก็เผื่อว่าจะมีน้ำ จะได้ใช้น้ำรดต้นหม่อน
ครับ
ทีนี้ต่อ เอ่อ หม่อนสานต่อไม่ได้ ก็เลยมาเปลี่ยนสภาพเป็น ต้นไม้
เป็นไม้ป่า
ค่ะเป็นต้น
ครับเอาพาดูโครงเขาเดิมของอ่าเดินก่อนเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
โครงเขาเดิมของอ่าสวนหม่อน ตรงนี้กี่ไร่ครับ
ตรงนี้ประมาณสองไร่หนึ่งงานกว่าๆค่ะ
อ๋อครับแต่ทำเป็นเดี๋ยวขุดคลองตรงนี้นี่คือเอาไมคโครมาขุดเลยบ่ครับ
เอาแมคโครมาขุดเลยค่ะ
ที่อยู่ข้างๆนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับไมคโครมาขุดก็คือ
ขุด เอาดินมาพูนตรงนี้
ในงบประมาณของตัวเอง
เป็นงบประมาณของตัวเองค่ะ
ครับขุดไปตอนนั้นว่าจ้างกันขุดไปกี่ชั่วโมงเป็นเงินเท่าไหร่จำได้ไหม
สองวันเกือบสามวันก็ แปดหมื่น แปดหมื่นห้า
โอ้ครับเป็นเขาชีวิตชั่วโมงเนาะ
ค่ะ ค่ะ ที่ตรงนี้ แปดหมื่นห้า ที่ขุดมาเป็นคูตรงนี้
ครับ เพื่อที่จะมาปลูกหม่อนเบอร์รี่
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นมีโครงการอะไรครับถึงเขามาหรือยังไงหรือโครงการบริษัทหรือว่าโครงการทางหลวง
บริษัท บริษัทค่ะเป็นเป็นบริษัท
เป็นบริษัท ครับ
บริษัทอะไรนะ พี่จำชื่อไม่ได้
อ่าช่างช่างเนาะช่างทีนี้ปลูกปลูกไปกี่ปีครับปลูกหม่อน
ค่ะ ปลูกหม่อน สาม ปี
สามปี
ค่ะ
ตั้งแต่ปีอันนี้ปีหกหกไปหกสามปีหกสองเนาะตั้งแต่สมัยนั้น
ตั้ง ค่ะเพราะ ตั้งแต่สมัยนั้น เพราะว่าพี่ พี่มาเริ่มปลูก ปลูกต้นไม้ป่า
ครับ
สิบสอง สิงหา หกสาม
อ๋อครับ
ค่ะ ปลูกหม่อนก็ต้อง
ก็ประมาณสามปี
หกหกศูนย์
ต้องก่อน หกศูนย์
หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกหกศูนย์
ครับ
หกหนึ่ง หกสอง
เก็บผลผลิตมอนเบอรี่มานี่ประมาณสามปี
ประมาณ สาม ปี
มันเป็นยังไงบ้างครับมันได้ผลประโยชน์ได้ผลผลิตดีไหมหรือยังไงมอน
ถามถามว่ามันได้ผลประโยชน์ไหม มันก็โอเคนะคะ เพียงแต่ว่าเรา เราต่อยอด เอ่อ ให้มันถูกต้องทาง ทางโภชนาการเขาไม่ได้ ก็คือ อย. ไม่ ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ก็เลย ก็เลยสานต่อไม่ได้ ก็เลยหยุด
ครับ หยุด
แล้วก็มาถูกช่วงโควิดด้วย
อ๋อ
ก็เลยไปไม่ได้
เราไปไม่รอดแต่ก็คงยังมีหม่อนให้ดูอยู่
ค่ะ ก็เลยไม่ได้ ค่ะ ก็มีหม่อนให้ดู
แล้ว แล้วพอได้เก็บไหมครับหม่อนนี่
พอ พอค่ะ มี มีลูกดกนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ให้นกให้อะไรมากิน
ครับ
เขาจะได้มาเล่นกับต้นไม้ด้วย
อ๋อครับ ครับเป็นสายพันธุ์อะไรเนาะครับ
เอ่อ เชียงใหม่ ศูนย์หก ค่ะ
อ๋อสายพันธุ์ตอนนั้นกำลังดังๆเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจะมีเครือข่ายเข้ามาเยอะนะครับ
เยอะนะคะ
ในเขตจังหวัดศรีสะเกษเรานี่
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ยังยังยังมีให้เขาคงเดิมยังเห็นนะครับเป็นต้นหม่อนแต่ว่า
ใช่ค่ะค่ะ
ก็สามปีเง่ามันก็ยังอยู่เนาะ
อยู่ อยู่ อันนี้พี่ตัดออก
ครับ
พี่ว่าจะโละให้มัน ให้ต้นไม้มันได้รับแสงให้เต็มที่
อ๋อครับ
เพราะว่า ต ต้นหม่อนนี้มันจะเป็นคลุม คลุมต้นไม้พี่หมดเลย
คุมหมดเลย ครับ
ค่ะ พี่ก็เลยว่าจะโละออก
ครับจากอ่าพี่จากวันนั้น จากวันที่ตัดสินใจเลิกทำหม่อน แล้วหันมาปลูกต้นไม้นี่ มันเป็นยังไงครับเล่าความเป็นไปเป็นมาให้หน่อยมันความคิดเป็นยังไงความคิดเปลี่ยนยังไง
ก็คือ ตอนนั้นก็ไม่มีความคิดว่าจะ จะเป็นป่าไม้ ก็คือได้แรงบันดาลใจจากเพื่อน
ครับ อ๋อเพื่อนที่มาด้วยกันนี่
ค่ะเพื่อนสุนิสา
ครับ
ก็เลยว่าเห็นเขาปลูก เห็นเขาปลูกก่อน
อ๋อครับ
ก็เลยว่า เออ ไปเห็นของเขาก็ว่า เออ มันโอเคนะ เขาก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ อืม เอ่อ พูดให้เราแบบใจอ่อน ด้วยความ ด้วยส่วนตัวเราก็รักต้นไม้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ ก็เลย
เป็นทุนเดิมเนาะเป็นทุนเดิมแล้วก็เลย
ค่ะ ก็คือ
โละต้นหม่อนออก
โละต้นหม่อนออก
มันมีกี่แปลงครับตรงนี้ต้นหม่อนนี่ พันหม่อน
พันธุ์หม่อนเหรอคะ?
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า แปลงเมื่อก่อนพี่ปลูกหมดเลยนะฝั่งแปลงนู้นด้วย
ห้าแปลงยาว ครับ ตรงที่เห็นเป็นต้นไม้นี่ปลูกหมดเลย
ใช่ ปลูกหมดเลย
เป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ เต็ม เต็มนี่เลยประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบ ไร่
ครับ
ปลูกหม่อนหมดเลย
ทีนี้ปลูกหมดตอนนั้นเสร็จปุ๊บมามาหันมาปลูกต้นไม้ก็เลยปลูกต้นไม้
ค่ะ
หมดทุกหมดทุกทุกแปลงเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ ปลูกแค่เฉพาะ สอง ไร่กว่าคือ
อ๋อที่บริเวณนี้นี่
ค่ะ คือ
อ๋อครับ
จะพูดว่าทดลองก็ว่าได้
ทดลองอ่าค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะ
ค่ะทดลอง ค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไปคือ
ที่ต้นเล็กๆนี่ก็คือเอามาปลูกใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ ปลูกใหม่ ปลูกตอนเนี้ย ปลูกยังไม่ถึง หก เดือนเลยมั้งนี่ เพราะว่ามันแล้ง
อ๋อครับ
มันก็เลยเป็นอย่างงี้น่ะค่ะ
โดนโดนเลื่อยโดน
โดนเลื่อย โดนเลื่อยค่ะ
โดนไอ้เครื่องตัดหญ้า
มันรกมาก เครื่องตัดหญ้า
ไม่เป็นไรไม่ตายง่ายหรอก
ค่ะไม่ตายๆ
เอาเพื่อนร่วมโลก
เอามา <laughs>
<laughs> มาด้วยมาดูด้วย
เพื่อนร่วมโลก <chuckles>
เข้ากล้องด้วยเพื่อนร่วมโลก
อืม
ครับหลังจากปลูกต้นไม้เสร็จก็ประมาณผ่านไปประมาณสามปีเนาะ
สาม ปีค่ะสาม
สามปีครับก็มีโตบ้างเล็กบ้าง
ปีนี้ ค่ะ ก็คือที่โตนั้นคือต้น ต้นตั้งแต่ปี หกสาม สิบสอง สิบสอง สิงหา หกสาม
ครับ
และที่เป็นต้นเล็ก ๆ นี่คือพี่ซ่อมใหม่ พี่ปลูกไว้พี่ก็ไปกรุงเทพไปทำงาน
อ๋อครับ
แล้วที่มันรอดมาต้นปีแรกอะ คือน้องเขย คือสุกิจ
ครับ
อยู่บ้าน แล้วก็ใช้ เอ่อ ใช้แกลลอนถังน้ำมันปาดเป็นออก แล้วก็ต่อไม้ไผ่ยาว ๆ ตักน้ำในคลองขึ้นมารดไว้ ให้
อ๋อคล้ายๆ
ก็มันจะโตกว่าที่
คล้ายๆกระบวยเนาะ
ใช่ใช้กระบวย
ครับตักขึ้นมา ก็ตอนนั้นไม่ได้อยู่เนาะตอนปลูกเสร็จก็ไม่ได้อยู่
ค่ะ ตอนปลูกเสร็จพี่ก็ไปทำงานกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ให้ ให้สุกิจ ให้น้องเขยดูแลแทน
อ่าพี่พี่ประกิตที่ตอนนี้อยู่บัวเชษฐ์
ค่ะ ใช่ ตอนนี้อยู่บัวเชษฐ์ช่วยยายทำอยู่งานอยู่
อ๋อ ครับครับอ่ารู้จักกัน
มีเวลาว่างก็มาดูช่วยกัน
เครือ ครับเครือข่ายสหายเดียวกัน
ใช
ตัวนี้ห่ญ้านี่เอาไปยังไงครับนี่
หญ้านี้พี่ก็จะนี่แหละ กวาดออกไปใส่กับเหง้าไม้นี่แหละ คือตอนนี้มันกวาดไม่ได้ ฝนมันตกเปียกเมื่อวาน
ครับ ฝนตก กวาดให้มันชุ่มชื้นเนาะ
ค่ะ ให้มันชุ่มชื้น
ขยันตัดไอ้ที่เสียงตัดหญ้านี่ก็คือคนนอนข้างศอกไหม
ใช่ คน
<laughs> คนนอนข้างศอกแน่เนี่ย
คนนอนข้างสวน
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้เสียงตัดหญ้าเนี่ยโอ้แข็งแรงมากมันจะเป็นแถวนะครับก็ระยะห่างก็ประมาณหนึ่งเมตร
ค่ะ หนึ่ง เมตร
ครับหนึ่งเมตรน่าจะได้เนาะ
ค่ะ
ครับหนึ่งเก้าเก้าละต้นต้นละเก้า
เก้าละต้นคือตอนแรกพี่ปลูก
ครับ
สาม สามคูณสาม แหละ สาม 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 แล้วทีนี้พี่ว่า โอ๊ย เสียดายพื้นที่ พี่ก็ลองเอามาเสียบ เอา เอามาปลูกเสริมอีกนะมันก็เลยได้ถี่
ครับ ก็ไม่เป็นไรครับสวยเด็กแล้วอย่างหนึ่งถ้าเราเป็นเผื่อเลือกเนี่ยจะพูดพูดให้ฟังนะเลขเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันเผื่อเลือกถ้าเกิดต้นนี้ไม่โตแต่ต้นนั้นโต
ค่ะ อา
ต้นนั้นไม่โตก็คือเราก็เลือกเอาต้นที่โตๆเอาไว้
ใช่
ต้นเล็กๆตัวนี้ประมาณห้าปีหกปีเราจะตัดใช้
ค่ะ
เป็นทำเล้าไก่ทำเสาบ้านเสาอะไรเล็กๆเสาเถียงนาหรือว่า
ค่ะ
กิ่งก้านสาขาเราก็ได้ทำฟืน
ค่ะค่ะ มีความคิดอย่างงั้น <chuckles>
ครับก็เหลือต้นโตไว้ห่างกันประมาณสามเมตร
ค่ะ
มันก็จะโตไปเรื่อย
ค่ะ
อ่าเลขเปลี่ยนกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นความคิดของปราชญ์หลายๆท่านนะครับที่พูดเอาไว้ก็เป็นจริงนะครับเป็นจริงสวยมากครับอีคือมันจะเป็นต้นตรงการตัดแต่งกิ่งก็คือตัดแต่งเอง
การการตัดกิ่ง กิ่งก็พี่มั่ง สุกิจมั่ง
อ๋อครับครับ
อ่าสุกิจมีเวลาว่างสุกิจก็จะมา มา มา มาตัดมาอะไรให้ค่ะ
มาตัดให้
เมื่อก่อนก็พากันมาดายหญ้า
ครับ อ๋อครับ
อืมไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ครับ
คือดายหญ้าออก แล้วก็เอาหญ้านี่แหละกลบหลุมไว้เพื่อให้เป็นปุ๋ย
ได้ย ตอนนี้ใส่ใส่ปุ๋ยนี่คือใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ด้วยบ่ปุ๋ยเคมีบ่
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือใส่ให้ต้นไม้ไปด้วย
ค่ะ
ใส่เยอะไหมครับแต่ละต้นกะว่า
เอ่อ สอง ช้อนโต๊ะต่อหลุม
ใส่ไปเรื่อย
ใส่ไปเรื่อย
อ๋อครับก็คือเป็นการ ช่วยมาในทาง
ๆค่ะ
ทางอ้อมอีกทางหนึ่งหรือทางตรงเนาะอาจจะว่าได้
<chuckles> เพราะว่าหญ้า หญ้าหวายมันเยอะน่ะค่ะ ก็เลยต้องเอาปุ๋ยช่วยเพิ่น
<laughs> อ๋อครับครับ
ให้เพิ่นโตเร็ว
ก็อีกอย่างหนึ่งเนาะคือการถม
ๆ ใช่
ถ้าเราถมไปเรื่อยๆเอาหญ้าถมไปเรื่อยมันก็จะเป็นปุ๋ยให้เรา
ค่ะ ค่ะ
เหมือนใบหม่อนหล่นลงมันก็จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นยางนา
อาใช่ ใช่ ค่ะ
แต่หม่อนนี้ก็ยังคงไว้อย่างนี้
หม่อนนี้พี่จะโละนะคะ
จะโละบ่
น่าจะเป็นปีนี้
อ่ะ ใครอยากได้สายพันธุ์มาเอาเด้อสายพันธุ์อะไรนะ
อยากได้สายพันธุ์มาเอาเด้อ
อ่าวันนี้เดี๋ยวผมเอาไปด้วยสักกิ่งสองกิ่ง
<chuckles> ค่ะ เอาไปเลยค่ะ
ครับไปปลูกไว้ให้แม่บ้านแกชอบกิน
ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่
อ๋อครับครับพอดีเลยอยากได้ทำพันธุ์
พอ พ พอ พอมันออกลูกอะ นกเต็มเลยนะคะ
บ่
นกเยอะมาก
มันชอบกินเนาะมันหวานไหม
ใช่ หวาน หวานมาก
ครับพูดเรื่องหม่อนไปด้วยเรื่องต้นไม้ไปด้วยก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีโครงการ
อันนี้ก็เพิ่งปลูก
อะไรนะครับ
อันนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่
เพิ่งปลูกเหมือนกัน
ค่ะ เพิ่งปลูก
ปีปีกายเนาะ
เสริม อะ ตรงนี้อะน้ำมันจะท่วมคลอง
อ๋อครับ
ตอนนี้ ค่ะ น้ำ น้ำ น้ำจะท่วมคลอง แล้วก็ต้นไม้ก็เลยไม่ค่อยขึ้น
อ๋อครับครับ
นั่นแหละพี่ก็เลยเอามาเสริมเรื่อย
เอายางนาใส่ฝั่งนู้นจะเป็นพยุง
ๆ ฝั่งโน้นจะเป็นพะยูง
ครับ เป็นพยุงแล้วก็
ฝั่งนู้นปลูกเมื่อตอนเกี่ยวข้าวเสร็จ ปีที่แล้ว
อ๋อครับครับก็ตรงนี้จะเป็นไม้ที่ปลูกกี่ปีครับตรงนี้ที่ตัวตัวต้นประดู่นี่
อัน ต้นประดู่นี่ สอง ปีนะคะ
สองปี
ค่ะ สอง ปี
โอ้
นี่ได้สองปี
แสดงว่าแสดงว่าแถวนี้ประดู่จะโตเร็วนะ
ใช่ เห็นไหมพี่ถึงอยากได้ประดู่อีกสัก ร้อย ต้น
ครับ
เอามาเสริม
เอามาบุกเสริมตรงนี้เนาะเพราะว่าดูดูบางทีต้นยางนาต้นอะไรบางที่ไม่เกิดเออเกิดแต่ว่าไม่โต
ค่ะเอามา ใช่ ใช่ เพราะว่าเห็น เห็นหัวหน้าเพิ่นแนะนำมาว่า ถ้าปลูกต้นนี้ไม่ขึ้นก็เอาต้นอื่นมาแทน ก็ลอง
อ๋อ
คือลองไปเรื่อย ๆ ว่า ดินบาง บางทีดินแปลงเดียวกัน ที่เดียวกัน แต่ว่าตรงที่เราปลูกไปอะ
ครับ
มัน มัน มันอาจจะไม่เหมือนกัน
มันกินไม่เหมือนกันตัวต้นไม้แต่ละชนิดนี่กินไม่เหมือนกัน
ใช่ มันกินไม่เหมือนกัน ใช่ ใช่ค่ะ
ครับเอาเดี๋ยวข้ามคลองไปหาคุณพี่ฝั่งนู้นหน่อย
อือ
คลองนี้ก็ยังเป็นคลองลมอยู่ยังไม่มีน้ำ
คลองนี้ก็ยังเป็นคลองลม มันมีน้ำนะคะ
ว้าอ๋อตรงที่ลึกๆเนาะ
ค่ะมัน ใช่ ตรงที่ลึก ๆ ยังมีน้ำอยู่
เห็นไหมครับพี่น้องสายเขียว ลงทุนขุดคลองเพื่อขึ้นมาทำเป็นสวนหม่อนแต่ว่าหม่อนไม่ผ่าน
มัน
ไม่ผ่านอย.
ไม่ผ่านอย.
ก็เลยกลับกลายมาเป็นสวนป่ายางนาแทนนะครับก็ไม่เสียหายนะครับอาจจะเป็นผลกำไรด้วยซ้ำไปอ้าวไปไปฝั่งนู้นไปหาพ่อบ้านหน่อย
ก็เลย ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นคลองที่ส่งน้ำได้ด้วยและเก็บน้ำได้ด้วยนะครับหน้าฝนก็ใช้ตรงนี้นะครับ ก็ไม่เสียหายนะครับ
เนี่ยค่ะเห็นไหมนี่
เอออันนี้ไม้แดงกี่ปีครับนี่
เมื่อตอนเกี่ยวข้าวนี้เองค่ะเกี่ยวใช่
อ๋อยังไม่ถึง เอาแสดงว่าเราต้องหาไม้แดงกับ
ต้อง ต้องหา
อ่าแดงกับประดู มาเสริมให้มันให้มันโตเร็ว
ให้มันโตเร็ว
ครับ เอาเลือกไหนบ้างต้นไม้แดงฝั่งนู้นก็โตเนาะ
จ้ะนั่นแหละ
ครับ เลือกต้นไม้ที่ไม้แดงกับประดู่ฝั่งนู้น
ค่ะ
โตเร็วมากเลยครับ เอาต้นไม้ที่โตมาปลูกเสริมทีหลังเพื่อให้มันทันกัน ครับ อ่าตรงนี้ยังไม่ตัดเนาะเมื่อกี้เสียงตัดหญ้าสนั่นหวั่นไหวเลย
ตรงนี้ยังไม่ตัด
เลยต้องสั่งหยุดก่อน <laughs> คุยกันไม่ได้ยิน <laughs> ครับสวัสดีครับพี่
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นพนักงานตัดหญ้าหรือว่ายังไง
<laughs> ครับผมพนักพนักงานทำความสะอาด
ความสะอาดสวน
ทำตัวสะอาด
รับจ้างเนาะ รับจ้างชั่วคราว
<laughs> รับจ้างชั่วคราว
เขาเรียกว่าคนนอนข้างศอก
ครับผม
<laughs> ตามภาษาวัยรุ่นเขาบอกคนนอนข้างศอก เป็นไงบ้างครับนี่เดี๋ยวให้สัมภาษณ์คุณพี่ก่อนเป็นไงบ้างครับที่มาปลูกต้นไม้หลังจากที่ทำหม่อนมาหลายปี
ก็เห็นผลครับเห็นผลเร็ว นี่ภายในแค่ปีสองสองปีแล้วมั้ง
ครับ
จะจะเข้าสองหรือสามปีนี่แหละ
อันที่ต้น
เข้าปีสาม
ก็ดูผลเข้าปีสาม
ใหญ่ๆอยู่สามปีนี้
ก็คือปลูกไปเรื่อยๆ
ครับผม
ปลูกไปเรื่อยๆ
ครับผมก็เราก็ต้นต้นไหนมันตายเราก็หาอีกพันหนึ่งมาปลูกทดแทนดู
ครับ
อ่า มันก็ได้ผลนะผมดูแล้วก็สวยกำลังเจริญเจริญเติบโต
ครับ ครับ
อ่า
ตอนนี้ประมาณสามปีเนาะที่เริ่มปลูกมา
ครับผมครับผมประมาณ
แล้วคุณพี่คิดว่าอีกประมาณสิบปีจะเป็นยังไง
ผมคิดว่า โอ้โห
คงคิดไว้ข้างหน้านี่เป็นยังไง
ครับผม คิดว่าใหญ่แน่นอนนี่ผมเห็นผมไปเห็นแล้ว ที่เขาปลูกมาประมาณสักของของของพ่อตาที่ปลูกในบ้านก็ประมาณยี่สิบกว่าปี ต้นขนาดนี้แล้ว
บอก
ต้นยาง
โอ้
อืม
นานะครับ เนี่ยที่มองเห็นอยู่ในป่าหมู่บ้าน
เขาปลูกเยอะไหมครับผมปตา
ปลูก
ของพ่อตาปลูกหลายอยู่นะ
ปลูกปลูกเยอะนะครับปลูกเยอะ
อ่าปลูกเยอะ
ครับ
ปลูกเยอะ
อยู่ค่ะ
หลายไร่อยู่บ่หรือปลูก
ไม้ ไม้ประดู่ไม้ประดู่
ไม่ไม่ค่ะแกปลูกประมาณงานหนึ่งนั่นแหละคนแก่นะรุ่นแรกเลย
คนแก่เนาะปลูกตั้งแต่พศ
อ๋อ
ที่ที่
รุ่นแรกแหละรุ่นรุ่นแรกที่เขาให้ปลูก
ครับครับ ตอนนี้ยังอยู่ไหมต้นไม้
อยู่ค่ะ
อยู่อยู่ครับ
โอ้น่าน่าไปชมนะน่า
อยู่
ครับ
มี
ไปดู
ต้นไม้ต้นใหญ่นะ
แต่ต้นประดู่เลย
ครับน่า
ต้น
ต้น
ไปดูนะ
ประดู่
ประดู่ต้น
ไกลไกลไหมครับจากนี้ไป
กับต้น
ไม่ไกลอยู่ในบ้านอยู่หลัง
อยู่อยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อครับพอดี
บ้านเลย
หลังหลังบ้าน
เดี๋ยวเข้าบ้านค่อยไปดูแวะ
ค่ะ
ครับผม
ไปดูเนาะ
จ้ะ
ก็เห็น
อยู่หลังบ้าน
ครับ
ผมไปดูงานหลาย ๆ ที่ อ่า ไปเห็นแล้วดูถูกชะตาการปลูกต้นไม้ ดีกว่าเราตัดตัดไปเราก็ต้องปลูกทดแทนอ่าเราไปหาพันธุ์ที่ว่าเอออีกอย่างหนึ่งเขาปลดมออะไรมอมอเจ็ดเลยเนาะอะไรเลย
ครับมาตรา
มามาตราเจ็ด
ก็คือปลดล็อก
เอ่อ ปลดล็อกมาตราเจ็ดอ่าครับผม
ปลดล็อกเกี่ยวกับเกี่ยวกับต้นไม้นี่แหละ
ค่ะ
เขาปลดเอ่อปลดล็อกมามาตราเจ็ดก็ลองเออคุยกับแฟนดูว่าเราลองปลูกทดแทนกับต้นหม่อน ยังมีต้นหม่อนยังมองมีมีต้นหม่อนต้อง
ครับ
เอาไว้ให้ที่ระลึก
เพราะว่าแต่ก่อนนี่ต้นมันเต็มเลย
ครับผมต้นหม่อน ลงทุนหมดประมาณเจ็บสองแสนนะมั้งปลูกต้นหม่อนปลูก
อ๋อ ครับ
โอ้หลายหลายพันต้น
ผมไม่ไม่ใช่แต่ที่นี้ที่เดียว
ครับต้นไม้ยูคาก็ปลูกตรงปลูกป่าอ้อยก็ปลูกตอนนี้โละโละออกหมดเลย ตรงทุ่งนาตัวก่อนปลูกปลูกหม่อน
ครับกันเนาะมาปรับเปลี่ยนเรื่องการปลูกต้นไม้ได้อย่างนี้งี้ขึ้นมานี่
ครับ
ก็คือตอนนั้นเขาว่าเราบ้าจากปลูกหม่อน
ใช่ครับ แต่ก่อนเขาก็ว่าพวกผมเป็นบ้าพากันปลูกหม่อน มันก็บ้าจริงๆนี่แหละ
อืมอืม บ้าบ้าจะได้เรื่อง
ครับผม บ้าจนได้เรื่อง
<laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเป็นบทเรียนของเรา
ก็มันเป็นบทเรียนเพราะว่าเราก็อยากได้เนาะ
ครับ
การปลูกก็มีบริษัทมาส่งส่งเสริมให้เราปลูก
ครับ
อ่าก็เก็บลูกหม่อนขาย แต่พอ
ครับ
มันก็ไม่ได้ผล แต่ผลผลิตอะลูกหม่อนออกออกเยอะ
ครับ
ออกแต่เขาก็บริษัทเขาไม่ค่อยรับซื้อ
อ๋อครับทีนี้เราจะมาขายเองเราจะมา
เราไม่สานต่อให้ลูกปลูก
อ่า
ขายเองตามหมู่บ้านตามอะไรก็
ก็ใช่
เป็นการยาก
เราก็ทำแต่ก่อนก็ไปทำโรงงานทำเองอ่ะ กับน้องก็ ผันจากเอาลูกของตัวเองน่ะ ไปผันเป็นน้ำผลิต ผลิตเป็นน้ำแต่ก็ขออย.มันก็ยากอยู่
อืมอืม ครับ
ก็เลยพอนี้ พอดีก็เลยมาลองคิดดูผัดเปลี่ยนเป็นปลูกต้นไม้ไป
ครับก็คือตอนนั้นเรายังหาทรัพย์
อ่า
ก็คือหาเงินอยู่กับ
ใช่ใช่ ใช่
ต้นหม่อน
ครับ
มันเป็นทรัพย์ทรัพย์เทียม
ใช่ใช่
ทับเทียม
แต่นี้พี่หันมาปุ๊บนี่เป็นทรัพย์แท้นะครับนี่
ใช่ ผมก็คิดแบบแบบพี่แหละว่าเออเราปลูกอย่างนี้ ระยะตัวเองอาจจะไม่ได้ขายไม่ได้ใช้แต่ลูกหลานเรา
ครับ
ทั้งลูกทั้งเหลนทั้งหลานจะได้ใช้ไม้ตรงนี้
ครับ
อ่าผลประโยชน์มันจะได้ตรงนี้แหละ
ที่ว่า ครับที่ว่าทรัพย์เทียมทรัพย์แท้เพราะอะไรทรัพย์เทียมนี่คือเรามีเงิน
ครับผม ครับผม
หาเงินแล้วก็ใช้จ่ายไปเรื่อย
ใช่ใช่ครับ
ถ้าใช้จ่ายผิดทางก็คือหายไปเลยแต่ตอนนี้ทรัพย์ทรัพย์แท้นี่ก็คือหนึ่งเราปลูกฝังไว้
ใช่
ต้นไม้เรานี่ต้นหนึ่งถ้าบทสมมติว่าอีกสิบห้าปีข้างหน้าเราอยากไปเที่ยวประเทศลาวที่เขมรเนาะ
ใช่ครับ
ตัดสักสองต้นไปได้ไหม
อ่า ได้ครับนี่ โอ้โหต้นหนึ่งระยะ
เออ
ประมาณอีกสักยี่สิบปียี่สิบปีนี้ก็โอ้โหต้นละหลายหมื่นแล้ว
ครับ นั่นแหละผมถึงว่าตอนนี้สามปีอีกสิบปีข้างหน้าหรือสิบห้าปีข้างหน้า
อ่า ครับผม
ถ้าเกิดอยากไปประเทศเพื่อนบ้านข้างๆประเทศสักไปเที่ยวสักสองสามคนก็ตัดคนละต้นสองต้นไป
อ่า
ได้ไปแน่นอน <laughs> ได้ไป
ก็น่าก็น่าจะรอดนะผมว่าน่าจะได้
ครับผม
แน่นอน
ได้ได้ได้ครับผม
<laughs> อันนี้เป็นความคิดของผมเนาะ
<chuckles>
ฝากข้อคิดให้กับมีสหายสายเขียวเราหน่อยว่า
ครับผม
กับการปลูกต้นไม้ตัวนี้เป็นยังไงบ้างกับการทำมาหากินแบบก็คือหาเงิน
อ่า ครับครับอ่า
แล้วก็จ่ายเงินเราก็หาทุกวันหานะครับแต่ไม่ใช่ไม่หาแต่เราหาน้อยลง
ใช่ ครับผม
แล้วมาอยู่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างความสุขเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือความสุขค่ะ คือสุขในที่ เอ่อ สุขในที่สิ่งที่เรารักเราได้ทำ นี่คือความสุขโดยแท้จริง
ครับ
ก็คือส่วน ส่วนว่าจะมีเงินไหม หรือจะอะไรนั้น นั่นคืออีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
ก็คือความสุขของเรา ก็คือมีต้นไม้ให้เราดู
ได้อยู่ได้อยู่ในในมองเห็นใบไม้เขียวๆอย่างนี้
ได้อยู่กับต้นไม้ <chuckles> ค่ะ
ก็มีความสุขแล้ว
ครับ
ค่ะ
อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราไป
ครับ
ครับผมอยู่บ้านเกิดเรา
แล้วฝากฝากให้คนกำลังที่จะปลูกใหม่นะครับ
ครับผม อ่าก็ดูนะครับนี่ผมปลูกแค่สองปีจะเข้าปีที่สามเนี่ย ปลูกนะครับ ปลูกต้นไม้ฝนจะได้ตกตามฤดูกาล
ครับ
ครับผมถ้าช่วงนี้ร้อนมันก็ร้อนมากเนี่ย ผมปลูกทั้งหมดเนี่ยผมประมาณเกือบพันกว่าต้นแล้วมั้ง
ครับผม
ครับ
พันกว่าพัน
ผมง่ายๆก็คือมามา
พันพันกว่าต้นครับ
มาสร้างทรัพย์แท้ไว้
ใช่ครับ
ค่ะ
ให้กับลูกหลานของเรา
ใช่ครับ
ปลูกเถอะไม่ต้อง
ใช่ครับ
ในอนาคต
คิดมากเนาะ
ครับผม
อ่า
เราปลูกต้นไม้เราก็ได้ต้นไม้
ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานไป
ครับ
แหละ
อีกยี่สิบปี ผมก็ตอนนี้ก็สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดอีกยี่สิบปีก็หกสิบกว่าแล้ว
ครับ
ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า ก็ต้องให้ลูกคิดว่าลูกหลานเหลนเรา
ครับตอนนี้เราก็ได้ใช้อยู่
จะได้ใช้ตรงนี้ ครับผม
ใช้แรงงานใช้ออกกำลังกายแล้วก็ใช้ในการเป็นร่มเงา
ใช้ ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
อากาศหายใจ
ที่
แล้วอีกไม่นานก็ได้ใช้ฟืน
อ่า เพราะว่าเราปลูกต้นไม้เนี่ย
ใช้อะไรไปด้วย
ค่ะ
ไม้ยางนาเนี่ย ผลมันได้คือ
เห็ด
เห็ด
ครับ
เมื่อกี้ผมก็เจอเห็ดแล้ว
ได้กินแน่นอน
เห็ดเห็ดกำลังจะขึ้นปี
บ่
ปีที่แล้ว ปี ปีที่แล้วแหละมันมันมันขึ้นมาอยู่ คลองเออคลองนี้แหละประมาณเนี้ยประมาณตรงนั้นนะ
ครับสรุปก็คือเรามาสร้างทรัพย์เทียมเ
ครับผม
ค่ะ
อ้ยมาสร้างทรัพย์แท้
ครับแท้
ทรัพย์แท้ให้กับใช่
ให้กับโลกให้กับตัวเองครับ ครับขอบคุณครับผมสวัสดีคร
ครับผม ครับครับดีครับ
ขอบคุณค่
ับ
ครับผม
ะ
กี่รักกี่ฝัน กี่นิยาม ลงมือทำคือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบ คือคำตอบ